ครับเด้อพี่น้องเลยวันนี้ข้ามโขงเนาะ รถด่วนข้ามโขงคนตากเนาะเมื่องวดที่ผ่านมาเนาะก็ เสียใจกับ เอฟ ซี กับ เอฟ ซี นะครับ พลาดแต้มเดียวเนาะก็แตกสามตัวนะครับก็มาลุ้นกันนะวันนี้เนาะว่าจะ ได้ตัวไหนเนาะจะ มาตัวไหนนะครับ นะ รถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากนะครับเด้อ ชุดวินลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะนะครับตัวเจาะลุงไก่ก็เจาะให้เหมือนเดิมนะครับ ชุดวินห้าตัวนะครับ เก้าหกแปด สามเจ็ดนะครับเก้าหกแปดสามเจ็ดนะครับเด้อ ตัวออกกำลังนะครับสายแล่นสายเมื่อยเนาะ ตัวหลักเด่นนะครับเด่นสามลูกสามวิ่งสามนะครับ สองตัวลุงไก่จับให้หกคู่เนาะหกหางนะครับ สามตัวลุงไก่ไม่ได้จับให้นะครับ ให้ เอฟ ซี ไปจับใหม่เนาะ ภายในชุดวินนะครับหรือสองตัวครับสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแปดเจ็ดแล้วก็หกเก้านะครับนะ จบเด้อ <coughs> ชุดวินนะครับ เก้าหกแปดสามเจ็ดเก้าหกแปดสามเจ็ดครับเด้อตัวหลักเด่นวิ่งนะครับสายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับ เด่นสามลูกสามวิ่งสามนะครับ สองตัวนะครับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแปดเจ็ดแล้วก็หกเก้านะครับ สามตัวลุงไก่ไม่ได้จับให้เนาะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จับเอานะครับภายในชุดวินห้าตัวนะครับเน้นที่ชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะนะครับเน้นชุดวินนะครับเด้อ
สองที่นั่งสามที่นั่งสี่ที่นั่งอยู่ที่ชุดวินนะคะ
ครับ แนวทางนะครับไม่เข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ สุดหลุดระวังเข้าสุดเข้าระวังจะหลุดอย่างเดียวนะครับ ลุงไก่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะ ออกตัวไหนจะมาตัวไหนเนาะ
เป็นแค่สูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชม
ครับ เป็น เพียงแนวทางนะครับแนวทางเนาะแนวทางคำนวณนะครับ ก็ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ อ่ะดูอีกทีนะครับเด้อแกะไว้นะครับแกะไปดู เด่นสามลูกสามวิ่งสามสามจะมาหรือเปล่าครับมาลุ้นกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าสามไม่มาก็หลายงวดแล้วเนาะ เขาจะไม่มาติดติดติดกันนะครับ ลุงไก่ชอบอยู่สองตัวนะครับวันนี้ สามกับเจ็ดนะครับลุงไก่เลือกสามนะครับ เป็นอ่าตัวรูด อ่ะแคปทีนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงไก่เนาะคนเมืองตากนะครับขอจบคลิปนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับติดตามได้ทั้งอ่า สองสองช่องทางนะครับ เฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดงคนเมืองตาก Channel นะครับคนเมืองตากพารวยเลยครับเด้อ ติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ